ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง พระองค์สถิตในหัว ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทินพลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง70 ปีที่พ่อทรงงานให้บ้านเมืองของเราเรืองรองประชาทั่วโลกแซ่สองในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพัฒน์จึงการกุลและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า NIA ในยุคที่ประเทศของเรากำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก้าวเข้าไปสู่โลกยุคดิจิทัลที่ตอนนี้ทุกอย่างต้องยกระดับขีดความสามารถของประเทศกันอย่างยิ่งนวัตกรรมคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประเทศเราแข่งขันต่อไปได้ที่นี่เป็นที่รวบรวมเป็นที่สนับสนุนบ่มเพาะผู้ประกอบการโดยเฉพาะสำหรับงานนวัตกรรมนำไปต่อยอดต่างๆนะครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางท่านผอ.ของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติกันดร.พันอาจชัยรัตน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอเรียนถามท่านผอ.ก่อนแล้วกันนะครับว่างานนวัตกรรมในความหมายของมันคืออะไรครับ
ครับจริงๆแล้วงานนวัตกรรมในความหมายที่กว้างนะครับแล้วก็เหมาะสมในระดับประเทศเนี่ย นวัตกรรมเป็นเหมือนกับการนำเอาความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความรู้เนี่ยไปทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นมันมีทั้งบริบทมิติทางเศรษฐกิจและมิติทางสังคมคนส่วนใหญ่จะมองว่านวัตกรรมเนี่ยต้องค้าขายอย่างเดียวต้องทำ
ครับ
Product ต้องทำผลิตภัณฑ์แต่จริงๆแล้วนวัตกรรมทางสังคมก็ทำหน้าที่ลดความเหลื่อมล้ำให้กับประเทศได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเรามองทั้งสองด้าน
ครับนั่นคือความหมายของนวัตกรรมที่มันกว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับทีนี้ในส่วนของทาง NIA เนี่ยครับมีบทบาทในการสนับสนุนเอานวัตกรรมไปต่อยอดให้เกิดความสามารถในการแข่งขันในทุกภาคส่วนยังไงได้บ้างครับ
ครับNIA เป็นองค์การมหาชนภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับหน้าที่หลักของเราเนี่ยก็คือการทำให้ระบบนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยเข้มแข็งดังนั้นเนี่ยกลไกสำคัญก็คือทำให้เกิดผู้ประกอบการที่สามารถสร้างและนำเอานวัตกรรมไปใช้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเติบโตทางธุรกิจเกิดการทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้งผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจแล้วอยากได้
ครับ
profit
ครับ
จริงๆเลย อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นนักธุรกิจที่เน้นเรื่องสังคม social enterprise
อ๋อ ครับ
กิจกรรมเพื่อสังคมก็สามารถสร้างนวัตกรรมสังคมได้ เพราะฉะนั้นเราสนับสนุนผู้ประกอบการทั้งสองด้าน
แสดงว่านวัตกรรมนี่มันสามารถลงไปอยู่ได้ในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบเดิม SME หรือยุคใหม่ที่เขาบอกเป็นสตาร์ทอัพหรือกระทั่งโปรเจกต์กิจกรรมเพื่อสังคมคือทุกมิติของสังคมไทยเนี่ยเราสามารถใส่นวัตกรรมลงไปได้หมดเลย
ครับถูกต้องครับตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถสนับสนุนกลุ่มน้องๆ
ถูกไหมครับ
สตาร์ทอัพที่เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆได้ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็น New Economic Warrior
ใช่
นักรบธุรกิจพันธุ์ใหม่ที่ทางรัฐบาลสนับสนุน
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย SME สามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มที่เราสนับสนุน คือกลุ่ม SME ที่ยังไม่เคยทำนวัตกรรม เราถือว่าเป็น SME ที่มีปริมาณมากเนี่ยก็เข้ามาหาเราได้นะครับ มารับการปรึกษามารับทุนสนับสนุนจากเราได้ อีกกลุ่มหนึ่งทำงานกับเรามานานแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเราอยากจะให้เขาโตโตด้วยนวัตกรรมอันนี้จะเป็น
อืม
SME ที่เราเรียกว่า innovative SME
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งละเป็นเหมือนกับค่อยๆไต่ขั้นบันไดไป แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเริ่มทำงานกับ
ครับ
กลุ่มนี้มาได้ประมาณปีหนึ่งคือบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้ว
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มตลาดหลักทรัพย์ทางเลือกที่เราเรียก MAI เนี่ย
ครับ
เราเริ่มเข้าไปทำงานกับบริษัทขนาดกลางมากขึ้น เราอยากให้บริษัทขนาดกลางเหล่านี้ที่เป็นบริษัทมหาชนเนี่ยโตมาเป็นบริษัทขนาดใหญ่ด้วยนวัตกรรม อันนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ประกอบการอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเริ่มทำงานร่วมด้วย
แสดงว่าทั้งหมดที่จะเข้ามาติดต่อกับ NIA อาจจะมีทั้งแนวคิดหรือมีนวัตกรรมอยู่แล้วเอามาต่อยอดเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะยังขาดนวัตกรรมแล้วเข้ามาหาแหล่งความรู้นวัตกรรมอันนี้ก็คือติดต่อ NIA ได้หมดเลย
ครับหรือแม้แต่กลุ่มสาขาธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ อยากจะยกระดับทั้งกลุ่มด้วยนวัตกรรม
ครับ
เราก็สนับสนุนนะครับ เช่นกลุ่มอุตสาหกรรมด้านการผลิต กลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยว กลุ่มอุตสาหกรรมครีเอทีฟเนี่ย
ครับ
สำนักงานสนับสนุนตาม New S Curve ตาม Existing S Curve หมดครับ
ถ้าอย่างนั้นอย่างที่ท่านผอ.บอกไปเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนวัตกรรมสัก 2-3 ตัวอย่างกันนะครับคุณผู้ชมว่ามันมีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างไรได้บ้างติดตามชมกันเลยครับ
ย่านนวัตกรรมถูกนิยาม โดยกำหนดขนาดพื้นที่ไม่เกิน 4 ตารางกิโลเมตร ที่มีการใช้นวัตกรรมอย่างเข้มข้น โดยอาศัยความร่วมมือในชุมชน ย่านนวัตกรรมโยธีซึ่งเราพาคุณผู้ชมเดินทางมาในวันนี้ มุ่งหวังพัฒนาระบบรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ การบริหารจัดการเมือง และส่วนสุดท้ายที่เรากำลังจะพูดถึง คือบริการด้านการแพทย์ค่ะ ที่นี่เต็มไปด้วยสถานพยาบาลตั้งอยู่กว่า 13 แห่ง องค์กรผลิตแพทย์บัณฑิต 3 แห่ง วิทยาลัยพยาบาล 2 แห่ง และยังเป็นเครือข่ายนักวิจัยอีกกว่า 100 แห่ง ถนนโยธีถูกเรียกอีกชื่อว่าถนนสายสุขภาพนะคะ เนื่องจากว่าโดยรอบบริเวณมีสถานพยาบาลใหญ่ๆหลายแห่งเลยทีเดียว และที่นี่ก็ถูกพัฒนาให้กลายเป็นย่านนวัตกรรมโยธี ซึ่งจะเป็นต้นแบบย่านนวัตกรรมทางการแพทย์แห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วย แต่ว่าย่านนวัตกรรมทางการแพทย์คืออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ท่านนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นอยากให้พูดถึงนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยค่ะคืออะไร
นวัตกรรมทางการแพทย์ก็คือการพัฒนาตัว เครื่องมือนะครับที่ใช้ช่วยผู้ป่วยทางการแพทย์นะครับหรือแม้แต่ตัวระบบที่ช่วยรักษาผู้ป่วยระยะไกลนะครับหรือแม้แต่ตัว พวก ยาต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือจะใช้ วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยแล้วก็พัฒนาร่วมกับ นักธุรกิจหรือว่าบริษัทนะครับเพื่อให้เกิดเป็นตัวนวัตกรรมขึ้นมา
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติถือเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างโรงพยาบาลและผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีทำให้ข้อจำกัดในการรักษาผู้ป่วยลดลงและส่งเสริมความก้าวหน้าวิทยาการด้านการแพทย์ของประเทศ โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นนาฬิกาวัดภาวะน้ำตาลตกสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะซึ่งนำเอาความรู้จากงานวิจัยมาประยุกต์สู่เครื่องมือที่ใช้งานได้จริงเพื่อให้เกิดความสะดวกและลดปัญหาความยุ่งยากในการตรวจวัดปริมาณน้ำตาลของผู้ป่วย
เวลาเราสร้างนวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่แก้ปัญหาหมายความว่าคนใช้เนี่ยจะต้องรู้ปัญหานั้นๆก่อน อย่างเช่นที่โรงพยาบาลเราทำก็คือเรื่องของนาฬิกาเตือนภาวะน้ำตาลต่ำเอามาใช้เป็นไบโอเซนเซอร์มาจับ ว่าเวลาที่มันเกิดน้ำตาลต่ำแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เพื่อจะใช้ในการ เข้าสู่ระบบฐานข้อมูล แล้วก็เอามาเตือนกับทีมดูแลรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นทีมพยาบาลหรือแม้แต่คุณหมอเอง หรือแม้แต่เตือนที่ตัวนาฬิกาเอง เพื่อให้คนไข้เนี่ยสามารถรู้ตัวเองว่าตัวเองตอนนี้กำลังเสี่ยงกับภาวะน้ำตาลต่ำอยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าสามารถทำสำเร็จนะฮะเราอาจจะพัฒนาในรูปแบบของนวัตกรรมตัวอื่นไม่จำเป็นต้องอยู่แค่เบาหวาน
นอกจากการเปลี่ยนโฉมการสาธารณสุขในประเทศให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว เป้าหมายสูงสุดก็เพื่อช่วยเหลือคนไข้ได้ทันท่วงที สามารถดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัย
นะเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับท่านผอว่าการสนับสนุนนวัตกรรมมันก็มีแบ่งเป็นโซนแบ่งเป็นย่านเหมือนกันเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดเนาะ
ครับ ครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับในการพัฒนานวัตกรรมที่เน้นเรื่องของการพัฒนาเชิงกายภาพ
ครับ ครับ
ที่เราเรียกว่า area based innovation นวัตกรรมเชิงพื้นที่เนี่ยการทำสิ่งที่เรียกว่าย่านนวัตกรรมตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการนำไปสู่ Thailand 4.0 อย่างมีรูปธรรมนะครับก็คือว่าการทำให้ย่านที่มีความสามารถทางนวัตกรรมเนี่ยแล้วให้น้องๆสตาร์ทอัพให้ SME ให้นักวิจัยให้คนที่อยู่ในย่านเนี่ยมีความตระหนักรับรู้ว่าย่านนี้มีศักยภาพทางนวัตกรรมแล้วมาทำกิจกรรมทางนวัตกรรมด้วยกันนี่สำคัญมากเช่นโยธีเนี่ย
ครับ
เรามองอยู่3กลุ่มก็คือกลุ่มโรงพยาบาลเพราะมีเตียงตั้ง 6,000 เตียงอาจารย์หมอเป็นพันนะครับย่านนี้
ก็คือย่านที่เราคุยกันอยู่นี่แหละนะฮะ
ใช่ครับ ฝั่งหนึ่งเป็นการแพทย์อีกฝั่งหนึ่งมี3กระทรวงก็ต้องเป็น กระทรวงนวัตกรรมใช่ไหมกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงต่างประเทศกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยทำยังไงให้เราเป็นต้นแบบของการทำนวัตกรรมทางด้านรัฐบาลเราเรียกว่า GovTech นะอีกส่วนหนึ่งก็คือย่าน
ครับ
Mobility Tech เพราะว่า สถานีรถไฟสำคัญ2สถานีรถไฟอยู่ตรงนี้นะครับทำยังไง
อนุสาวรีย์ชัยพญาไท
อนุสาวรีย์ชัยและพญาไทดังนั้นจะเห็นได้ว่าการพัฒนาย่านมันขึ้นอยู่กับความเป็นเอกลักษณ์ของย่าน
ครับ
เราพยายามร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยที่จุฬาเนี่ยเขาพยายามทำสยามให้เป็นย่านนวัตกรรมนะครับ ทางคลองสานก็จะมีทางบางมดนะครับมจธ.เนี่ยทำย่านคลองสานอยู่นะนอกนั้นก็มีที่เชียงใหม่ขอนแก่นมีที่ศรีราชาที่เราเรียกศรีราชา Innovation Corridor
ครับ
นะครับลากยาวตั้งแต่บางแสนจนถึงมาบตาพุดนะครับแล้วก็จะ
ทั้งหมดนี่คือคล้ายๆเหมือนกับที่สหรัฐเขามีซิลิคอนวัลเลย์คล้ายๆอย่างนั้นเป็นย่าน
ซิลิคอนวัลเลย์เป็นจุดหนึ่งเป็นย่านนะครับ
ครับ
แต่ที่ตรงที่สุดก็คือ North East Corridor ตั้งแต่บอสตันจนถึงวอชิงตัน
อ๋อซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขามีการเชื่อมโยงกันของคนในชุมชนในแต่ละภาคส่วนที่มันจะก่อให้เกิดบูรณาการเรื่องนวัตกรรมได้ด้วย
ครับสำคัญก็คือคนในชุมชนเนี่ยมีส่วนสำคัญเมื่อก่อนนวัตกรรมมันปิด
ครับ
มันเป็นเรื่องของผู้ประกอบการเป็นเรื่องของบริษัทวิจัยแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเจ้าของพื้นที่ชาวบ้านที่อยู่เนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องนวัตกรรมในย่านด้วย
แล้วเมื่อกี้ผอ.คุยบอกว่าแล้วสิ่งสำคัญก็คือการสร้างตลาดนวัตกรรมหรือนวัตกรรมตลาดให้มันเติบโตออกไปให้เกิดการรับรู้
ครับ
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
อันนี้ก็สำคัญครับเมื่อก่อนเราทำ marketing นี่คือขายของอย่างเดียวแต่เราไม่ทำให้ตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่พร้อมรับนวัตกรรมได้รวดเร็วและมีช่องทางในการแพร่กระจายนวัตกรรมดังนั้นการทำนวัตกรรมตลาดเนี่ยเราเน้นในการส่งเสริมทำให้คนที่ทำ
ฮะ ครับ
marketing เนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับผู้บริโภคได้เร็วขึ้นผู้บริโภครับรู้ความเป็นนวัตกรรมได้เร็วขึ้น
ครับซึ่งการมีย่านเหล่านี้ก็จะเป็นตัวสนับสนุนทำให้การรับรู้และการตอบรับนวัตกรรมสำหรับผู้บริโภคประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นเร็วตามมาด้วยทีนี้จากที่คุยกันมาทั้งหมดคุณผู้ชมฮะอยากให้ลองไปดูว่าถ้าเกิดท่านสนใจอยากจะเข้ามาร่วมขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐโดยเฉพาะด้านนวัตกรรมแบบนี้เริ่มต้นอย่างไรเดี๋ยวไปดูจากรายงานนี้เลยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย เปิดร้านขายขนมครกออนไลน์มาก็หลายเดือนแล้วนะเนี่ยทำไมยอดขายตกลงทุกเดือนเลย หรือว่าสงสัยเรามีระบบทำบัญชีที่ไม่ดีแน่เลย ต้องแก้ปัญหายังไงดีนะเนี่ย อืม
ไม่เป็นไรครับน้องบัว ให้ Peak Engine โปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรนวัตกรรมแห่งชาติ NIA ช่วยสิครับ
ช่วยได้จริงๆเหรอคะ
ได้แน่นอนครับผม
ยังไงอะคะ
ตามผมมาดูเลยดีกว่าครับ
ไปดูกันค่ะ
Peak Engine เป็นโปรแกรมบัญชีออนไลน์อัจฉริยะ ที่ช่วยผู้ประกอบการเตรียมเอกสาร และบันทึกบัญชีโดยอัตโนมัติทำให้ระบบบัญชีมีความแม่นยำและง่ายต่อการใช้งาน ช่วยให้ผู้ใช้บริการจัดการภาษีได้ถูกต้องและประหยัดค่าใช้จ่าย แม้จะเป็นน้องใหม่ในวงการสตาร์ทอัพ แต่คุณสมบัติเหล่านี้ที่ช่วยพัฒนาระบบการเงินออนไลน์หรือฟินเทคของบ้านเราให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ Peak Engine คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับ 3 จากการประกวดรางวัลนวัตกรรมการออกแบบในโครงการซอฟต์แวร์ดี ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI และยังได้รับเงินทุนจากโครงการคูปองนวัตกรรมอีกด้วย นอกจากนั้นพวกเขายังเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA
ก็ทาง NIA เนี่ยนะครับได้ช่วย ทางสตาร์ทอัพของเราหลายอย่างมากเลยครับอย่างแรกก็คือที่นั่งครับผมบรรยากาศอะไรอย่างนี้ดีมากครับผม
อืม อืม ทั้งหมดนี้เลยอืม
ใช่ครับและอย่างพอมีอีเวนต์อะไรที่แบบเป็น Startup Thailand เป็นงานต่างๆเนี่ยครับ NIA ก็จะ
อืม
ชวนเราไปออกบูธครับซึ่งการออกบูธแต่ละครั้งเราก็จะได้พบเจอโอกาสอะไรใหม่ๆมีทั้งแบบผู้ที่สนใจมาใช้งานมีทั้งผู้สนใจมาร่วมลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เปิดโอกาสต่างๆให้เรามากมายครับ
อืม แล้วเห็นความแตกต่างไหมคะว่าก่อนแล้วก็หลังเนี่ยหลังจากที่ได้มาร่วมมือกันจับมือกันแล้วเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
โอ้อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ อย่างแรกคือสมัยก่อนของเราก็จะทำงานในแบบห้องเล็กๆกันนะครับเป็นเช่าคอนโดอยู่กัน
ค่ะ อืม
พอ NIA แบบให้การสนับสนุนแล้วก็มีที่นั่งสมัยก่อนก็เริ่มต้นจาก 2-3 คนครับ ตอนนี้ทีมเราเริ่มขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็
ค่ะ
พอมีที่นั่งตรงนี้ก็ช่วยให้เรา ทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็มีเพื่อนๆหลายทีมครับเข้ามานั่งร่วมกันอยู่ ก็แบบสามารถคุยปรึกษาหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันได้ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ NIA ก็ยังให้แบบพื้นที่เราแบบของเราโปรแกรมบัญชีครับก็จะมีการจัดสัมมนาทุกเดือนอย่างเงี้ยครับเขาก็จะให้พื้นที่เป็นห้องประชุมข้างบน
อืม อืม ค่ะ
ครับผมให้การสนับสนุนตรงนี้แล้วก็สามารถเชิญลูกค้าหรือผู้ที่จะสนใจใช้โปรแกรมเราขึ้นมาฟังสัมมนาได้
แนวคิดและนวัตกรรมใหม่ๆจากกลุ่มสตาร์ทอัพยังจำเป็นต้องได้รับการต่อยอดพัฒนาในแนวคิดต่อยอดในเชิงธุรกิจ ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและ BOI ก็พร้อมจะสนับสนุนเพื่อพัฒนากลุ่มสตาร์ทอัพให้ก้าวเดินต่อไปบนถนนสายนวัตกรรมเช่นนี้
ทีนี้มาถึงในส่วนของทาง NIA บ้างครับท่านผอ.
ครับ
เราพร้อมสนับสนุนให้กับผู้สนใจมีขั้นตอนหรือว่าจะแนะนำอย่างไรกันบ้างฮะ
ครับเราสนับสนุนทั้งด้านการเงินด้านเทคนิคนะครับแล้วก็ด้านองค์ความรู้ด้านการเงินเนี่ยเรามีกลไกที่ชื่อว่าคูปองนวัตกรรมเราสนับสนุนเป็น
ครับ
matching fund นะครับผู้ประกอบการสามารถที่จะเข้ามาสมัครโครงการนวัตกรรมเนี่ยเราสนับสนุนสูงสุดที่ 1.5 ล้านบาทนะครับโดยที่เอกชนลงอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วแต่สัดส่วนที่กรรมการพิจารณา มีอีกโครงการหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการทำ innovation ที่เป็นธีมที่ซับซ้อนมากขึ้นก็จะเป็นการแปลงเทคโนโลยีเป็นทุน
ครับ
สูงสุดก็3ล้านนะครับแล้วก็เอกชนลงอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการทำโครงการนวัตกรรมแต่ถ้าอยากจะขยายผลอยากจะเติบโตเนี่ยมันมีกลไกหนึ่งที่ชื่อว่า นวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ยนะครับก็คือว่าเราพิจารณาโครงการร่วมกับธนาคารเรา
อืม
สนับสนุนดอกเบี้ย36เดือนให้
ครับ
นะครับแล้วแต่การพิจารณาของธนาคารแต่เน้นเรื่องของการทำนวัตกรรมเพื่อการเติบโตนะครับเป็นการทำ
ออกดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการเลย ครับ
scale up ในส่วนสตาร์ทอัพนะครับเรามีโครงการสนับสนุน Accelerator ในระดับ international นะครับมีเรื่องของการสนับสนุนProof of Idea Fund สำหรับน้องๆนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัย 550 ทุนต่อปี
ครับมีไอเดียเอาเข้ามาเสนอมาขายเลยครับ
นะครับ ครับ ได้ครับแล้วก็เราให้ทุนละ100,000 บาทนะครับสำหรับนักศึกษา
อื ม
อันนั้นยังไม่ถึงธุรกิจนะครับเป็นตัวการตั้งต้น
ครับ
ความคิดเอาไอเดียมาลองทำนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนองค์ความรู้เช่นมาเข้าคอร์สกับเราเรียนรู้ว่านวัตกรรมคืออะไรเขียน
อืม
proposal ที่ดีแล้วมีโอกาสได้ทุนทำยังไง
อืม
รวมทั้งมีอบรมช่องทางตลาดการพัฒนาตลาดนวัตกรรมในประเทศและต่างประเทศด้วย
ครับพูดง่ายๆว่า NIA เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานภาครัฐที่พร้อมสนับสนุนทุกท่านที่สนใจอยากต่อยอดเรื่องนวัตกรรม ข้อมูลเยอะจริงๆอย่างที่ท่านผอ.
ครับ
บอกไปการสนับสนุนมากมายแบบนี้สนใจติดต่อเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอกันแล้วกันนะครับทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ต่างๆโทรเข้ามาสอบถามทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้เลย
ครับ ครับยินดีครับ
ครับวันนี้เนื่องด้วยเวลานั้นมีค่อนข้างน้อยต้องขอบคุณท่านผอ.เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับเราคงจะได้รู้แล้วก็รู้จักทาง
ขอบคุณครับ
NIA อีกมากผ่านทาง เว็บไซต์หรือว่าข้อมูลต่างๆที่คุณผู้ชมจะสอบถามเข้ามาแต่อย่างที่บอกไปว่านวัตกรรมมันสำคัญจริงๆและนี่คือหนึ่งในสิ่งที่จะขับเคลื่อนประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วครับท่านผอ.ภูมิพัฒน์และทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา